สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อแบมก็จะพามาทำแกงเห็ดขมนะคะ วัตถุดิบก็มี เห็ดขม แล้วก็ ฟักทองแล้วก็ข่า พริก หัวหอมแดงนะคะ แล้วก็หน่อธูปแล้วก็ อะไร
ใบแมงลักกับชะอม
ใบแมงลักกับชะอมนะคะ แล้วก็ น้ำย่านาง นะคะ แล้วก็อันดับแรกเราก็ รอให้น้ำย่านางเดือดแล้วค่อยใส่ของพวกนี้ลงไปค่ะ รอให้เดือด ตัดต่อด้วยนะ โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ หอมแดง ใส่หอมแดง
เอาช้อนตักเลยค่ะลูก
อ่ะเนาะ
ไม่เอาช้อนตักลงไปใน เขี่ยลงเลยค่ะ
ใส่อะไรก่อนก็ได้ใช่ไหม โอเค แม่ก็พูดบ้างสิ ต่อไปนะคะคุณแม่ก็จะใส่ฟักทองนะคะ เพราะว่าฟักทองมันสุกยากกว่าจะสุกนะคะ ตักเข้าไปเลย โอเคค่ะ ใส่หมดแล้วนะคะ ทำอะไรอีก โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เห็ดขมนะคะ เทลงไปเลยเหรอ
เทลงเลยค่ะ เทเห็ดขมลงไปเลยนะคะ
เทลงเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ตามด้วย หน่อธูปหน่อธูป
ค่ะ
นี่ค่ะ ใส่เลย
คนคนด้วยค่ะลูกคน
คน เสียงอะไร
ค่ะ แล้วก็รอให้มันสุกก่อนค่ะ แล้วรอให้มันเดือดจัดๆแล้วก็มาใส่ปลาร้าต่อนะคะ
ค่ะ